ถ้าคุณผู้ชมถามว่าแล้วมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างล่ะเข้าไปอ่านตรงนี้ได้นะบันทึกการเปลี่ยนแปลง ก็มาเล่นต่อจากคลิปที่แล้วเนี่ยนะครับน้องอินนะน้องอินก็บ่นว่าอุ้ยทำไมประตูมันหนักจังเลยวันนี้ประตูบานตั้งใหญ่โต โอ้ประยุทธ์ก็บอกแล้วโอ้นี่เธอทำให้ฉันตกใจนั่นเนี่ย ประยุทธ์ก็บอกนี่เธอใส่เสื้ออะไรของเธอวะเนี่ยนี่เป็นชุดของแม่เธอนี่นะพูดคุยกันไปเราตอบเหมือนข้อแรกนะครับข้อแรกมันก็เหมือนกับว่า ใส่แบบนี้มันก็ดีแล้วไม่เป็นไรหรอกถ้าเราตอบข้อ2นะครับมันเหมือนว่าเราเตือนเธอนะครับว่าถ้าใส่แบบนี้มันจะโดนมันไม่ดีนะประมาณนี้แหละผมจะตอบข้อแรกไปแล้วก็แล้วกันนะครับตอนนี้เกมก็เริ่มสอนแล้วนะครับว่ากดตรงนี้นะกดตรงนั้นตรงนู่นตัวนี้เขาบังคับให้เราไปหาลูกสาวของเราอีกคนนะตั้งชื่อว่า น้องแจ๋วดีกว่านะครับ จะได้ไม่ซับซ้อนเราก็บ่นนะครับว่าเราพยายามจะสอนน้องแจ๋วนะให้น้องแจ๋วเป็นนักสู้เหมือนกับเราโอ้พ่อ กลับมาแล้วอ๋อตอนนี้เธอก็ดีใจนะครับเย้ได้เป็นนักสู้เหมือนพ่อแล้ว คือตัวละครเราก็บอกว่าถึงเวลาแล้วนะที่ลูกต้องไปเป็นแบบนักผจญภัยเหมือนพ่อประมาณนี้แหละตอนนี้เธอก็ดีใจนะครับเริ่มตอนไหนพ่อนี่หนูเตรียมพร้อมไหมเนี่ยรับมีดรอแล้วนี่มีการโชว์นะครับนี่ดาบสองเล่มเป็นไงล่ะเท่ไหมเล่า อ๋อตอนนี้ลูกสาวก็ไปเตรียมลองชุดนะครับตอนนี้เกมก็บังคับให้ไปหาเมียโอ้หน้าเหมือนกันเลยนะครับน่ารัก ตอนนี้เราเห็นว่าเอลไปแล้วนะครับเอลไปแล้วที่เราจับมาเมื่อคลิปที่แล้วไม่ใช่จับที่เราช่วยมาคลิปที่แล้วตื่นเร็วอิน เอลหายไปแล้วเนี่ยรู้ไหมอะไรนะพ่อเอลหายไปแล้วเราบอกเธอว่าอะไรวะเอากุญแจไว้ข้างกรงนะอะไรมานี่แหละแต่เธอเอาไว้ใกล้กรงพอเอาไว้ใกล้กรงใช่ไหมเอลมันก็หยิบกุญแจไขออกเองได้เป็นอะไรที่บื้อนะ แต่คุณพ่อก็ไม่ได้ถือสาเลยนะครับว่าหายหายก็ช่างมันป่านนี้คงหนีไปอื่นแล้วมั้งต่อไปก็เกมบังคับให้เราไปหาราชินีนะ ดูจากบทสนทนานะครับแสดงว่าเราออกไปผจญภัยมานานแล้วนะ ออกไปจนแบบมีอะไรยามคนใหม่แล้วนะ ตอนนี้ยามคนใหม่เหมือนเราไม่รู้จักเรานะครับมาถึงเราเข้ามาเธอก็บอกว่า ไอ้แกมาทำอะไรวะ ใครให้เข้าเว้ยอะไรมานี่แหละ เราบอกดีๆก็ได้นะครับบอกว่าพอดีฉันเอาของมาให้ราชินีอ่ะแล้วมีอีกอย่างนะครับบอกว่านี่เป็นสิ่งที่คุณพูดกับคนสูงอายุหรือไง เหมือนข้อดี3นะผมตอบข้อดี3ดีกว่านะครับแล้วแกจะเสียใจนะแกพูดแบบนี้กับฉันนะ น่าเสียเลยนะครับโอ้ขอโทษค่ะ ไอ้ตาเลียก็บอกนะครับ นี่ก็เป็นคนใหม่นะ ยังไม่รู้จักเราเลยตรงนี้ก็เราเป็น stalker blah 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 เธอหน้าไม่ยิ้มเลยนะครับ ตอนนี้เธอหน้าเศร้าเลย การแบบว่าคุยกับตาเลียนะครับ นี่ถ้าฉันไม่ได้นัดลูกไปนะป่านนี้ฉันมา เบิ่มเบิ่มกับเธอหลังสุสานแล้ว <laughs> มีพวกตัวประหลาดมาบุกเอาเสบียงของเราหมดเลย ตอนนี้กำลังด่าทหารอยู่นะครับไอ้พวกโง่เอ้ยป่านนี้ก็ทำไม่ได้ไอ้บ้าจริงเลย เดี๋ยวฉันเอาแกไปให้ไอ้เคกินให้หมดเลย มี3ตัวเลือกนะครับ ว่าข้อแรกก็บอกว่าฉันเจอแล้วเหมือนแบบ เราพูดแบบดีๆนะครับว่าผมเจอแล้วครับวัตถุโบราณที่ได้ไปหา ข้อ2นี่เหมือนกับว่าถ้าเจอแล้วถ้าให้ไปแล้วจะเอาอะไรตอบแทนละมาล่ะเหมือนแบบขอของตอบแทนด้วยนะ ข้อ3เราก็บอกว่าไม่เจออะไรเลย ก็บอกว่าเหมือนเราแบบจะฮุบเอาของไว้คนเดียว ตอบข้อ2ดีกว่านะครับ ผมจะบอกว่า แล้วเจอแล้วเอาเป็นไงอ่ะแล้วของตอบแทนคืออะไรอ่ะรางวัลอะไร ตอนแรกที่ผมเล่นครั้งแรกนะครับ ตอนแรกผมนึกว่ารางวัลเราจะได้แบบ คือลือกับราชินีนะครับ ก็นึกว่าตอนแรกมันจะเป็นแบบนั้นนะ แต่ไม่ใช่นะ เราก็ให้ของราชินีนะครับ ราชินีก็บอกโอ้ยเยี่ยมไปเลยหุ่นลูกปั้นนี่มันเจ๋งจริงๆเลย นี่ของตอบแทนที่เราได้ขึ้นมานะครับ เราได้ทาสมาคนหนึ่งนะถือว่าแจ่มนะครับ ได้ทาสมาคนหนึ่ง ขอบคุณมากราชินีขอบคุณราชินีนะครับ ตอนนี้เราได้มาแล้ว ได้เมียมาอีกคนแล้ว ตอนนี้เธอก็มอบหมายงานให้เรานะครับ บอกว่า ตอนนี้แบบมีผู้ไอตัวประหลาดมาบุกฝั่งใต้ของเราหมดเลยฆ่าทหารหมดเลย ตอนนี้เราให้เราแบบ ไปที่นั่นนะครับ ไปฆ่าพวกไอตัวประหลาดให้หมดไม่มีอะไรแล้วนะ คุยเสร็จแล้ว ก็ตามสไตล์เดินออกมาน่าจะไม่ผิดนะเหมือนเดิมเลยฉากไม่เปลี่ยนนะครับ เราก็พยายามจะทักทายเอลนะครับ เอลที่เพิ่งหนีออกมานะครับ ตอนนี้มาอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ เราจะพยายามจะเรียกว่าเฮ้ยเป็นอะไร มันยังไม่ทันได้พูดนะครับ เอลมันก็ ปาบีดใส่เรานะแต่แล้วปาบีดเสร็จก็หนีไปเลย พอปาแล้วเหมือนแบบมีจดหมายนะเธอเขียนจดหมายว่า มาเจอดิฉันที่ตลาดตอน ค่ำๆนะเธอก็พยายามไม่ได้พยายามจะฆ่าเรานะครับแบบเธอแค่ปาดาบส่งจดหมายให้เราเฉยๆตอนนี้ก็น่าจะเริ่มผจญภัยแล้วนะมีพูดนะครับว่าตอนนี้เธอพร้อมหรือยังมีแบบคำปลอบใจลูกนะครับ แล้วถ้าเราตอบเหมือนข้อเนี่ย เหมือนเราบอกไปว่าเราห่วงใยลูกนะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นพ่อจะปกป้องลูกเอง เหมือนแบบข้อที่2นะบอกว่ามั่นใจในฝีมือตัวเองเถอะลูกอะไรดีวะ ข้อแรกดีกว่านะเราบอกเหมือนบอกว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวพ่อจะปกป้องลูกเองนะ